โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผมเจอกันอีกแล้วนะกับเกม FIFA Online 3 นะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม TMTV Channel นะกับคลิปรีวิวทีมกันเหมือนเดิมนะผมก็วันนี้อยู่กับ ฟูลทีมงบน้อยๆนะมูลค่า 8,000 เอ้ย 8,000 8,000 วาซานหามึง866 ล้านนะฮะก็ ต้องบอกว่างบน้อยนะผมก็สามารถทำได้นะผมสำหรับฟูลทีมนี้เลยฮะฟูลทีมโคลัมเบียนะผมบวก 5 นะก็เป็นฟูลทีมทีมชาตินะผมขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะฮะนี่ฮะโอเคเรามาดูแผนกันเลยนะผมแผนที่ใช้คือ 5-1-1-1-2 นะผมกับกองหลัง 5 ตัวกองกลาง 3 และกองหน้าอีก 2 นะฮะนี่คือรับนะฮะ แล้วก็บุกครับโอเคไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวปะโอเคนี่คือแท็กติกนะผมก็เป็นแท็กติกของโคลัมเบียนะฮะเจ้าของ ID ปรับไว้นะฮะโอเคนะฮะอะไรนักหนาเนี่ย โอเคเรามาดูนักเตะกันต่อครับผมนักเตะก็มาเริ่มที่ผู้รักษาประตูนะตัวนี้รู้จักแน่นอนนะผมออสปีน่านะผม EC บวก5นะฮะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะผมติดปากจริงๆนะฮะถ้าไม่พูดแบบนี้ก็ จะพูดติดๆขัดๆไปเลยนะผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะโอเคนะฮะอีกแล้วไอสัตว์โอเคมาต่อกันที่กองหลัง5ตัวนะผมก็เป็นชานเชสนะผมสำหรับ ตัวนี้เป็นตัวกลางเลยนะชานเชสบวก5ปี2016นะผมจากอาแจกนะฮะ เป็นเอเลียสนะผมเอเลียสปี2016บวก5นะผมแบ็คขวาแล้วก็มูริโยนะผมมูริโย EC บวก5นะผมแล้วก็ซาปาต้านะผม EC บวก5แล้วก็ฟลาบ้า EC บวก6กองกลาง3ตัวนะผมพยายามจะไม่พูดนะฮะนั่นเลยพูด ขาดช่วงนิดนึงนะผม <laughs> โอเคเรานอกเรื่องกันบ่อยมากโอเคมาต่อกันเลยนะผมกองกลาง3ตัวนะผมชานเชสนะฮะโอ้ยนะฮะอีกแล้วบวก5 EC แล้วก็กัวดาโด EC บวก5ฮาเมสโรดิเกส EC บวก5คาร์ลอสบาก้า EC บวก6ลาดาเมลฟากาว16บวก5นะครับผมโอเค พูดอย่างนี้รู้สึกยังไงไม่รู้โอเคมาต่อกันที่ตัวสำรอง ก็เป็นวากัส16บวก5มูริโยอีกแล้วนะฮะแต่ว่าคนละมูริโยนะฮะตัวนี้เป็น16บวก5แล้วก็ดีแอสนะผมดีแอสปี16บวก5นะผมกัวลินนะผมกัวลินบวก5โมเรโนบวก5แจ็คสันมาติเนสนะบวก5แล้วก็กองหน้าอีกหนึ่งตัวนะฮะก็เป็น EC นะผมมูเรียวนะฮะบวก5ตัวนี้ก็น่าจะดังอยู่นะฮะพอผ่านหูผ่านตานะครับผมโอเค แล้วก็ขอไปนะฮะก็แล้วก็ มีตัวที่รู้จักบ้างก็อย่างซูนิก้า กัวเตโล แล้วก็ลามอสนะฮะตัวนี้เคยอยู่ดอร์ทมุนด์ แล้วก็หมดแล้วนะฮะพาบอลตัวนี้ไม่รู้จักว่ะ โอเคเอาคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะผมก็ตามนี้เลยนะฮะส่วนคำที่ผมพูดนะฮะนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะผมก็ ถือว่ามองเป็นเอกลักษณ์แล้วกันนะครับผมก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ นะครับนี่แหละนะครับผมพยายามจะพูดสลับกันแล้วกัน โอเคครับก็ไปลงแรงกันดีกว่านะไปครับ โอเคก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะเอ้าทำไมภาพมันมุมสูงๆแบบนี้วะ โอเคครับผมสักครู่นะฮะขอปรับภาพก่อนนะผมเล่นไม่ได้นะเนี่ย โอเคมาอยู่กันในเกมกันต่อครับผมเจอกับนิวยอร์กเรดบูลนะฮะ โอเคมาเชโล ลุยขึ้นมา เชลเลอร์โอ้เชลเลอร์ตำนานด้วยปากกาว XI โอเคตัดมาวาดาโดครับผม ไปแล้ว โอ้เร็วดีว่ะคล่องชิบหาย มาที่5 เมตร ช่องนี้เอ้าแล้วทำไมไม่ปล่อยกันล่ะเพื่อน มาที่ชานเชส ฟาเกายกมา ลอตบักก้าดีต่อไปที่กัวดาโดได้ยิงโอ้โหไม่เข้าไอ้ห่ายิงโคตรแรงเลยว่ะ โอเคบาก้าครับผม บาก้าปั่นโค้งๆไปดิโอ้โหเกือบเข้าอ่ะ เฮ้ยมันว่ะเหมือนทีมเล็กนะแต่ไม่เล็กว่ะ บุกมันดีครับมีรู้สึกว่ามันเร็วๆนะ ฟาเก้า ชิงแล้ว ยิงไปดิโอ้โหไม่เข้า โอเคครับผม มาที่ฟาเกาฟาเกามาบาก้า มาแล้วฮะลาดามิลฟาเกาจับแล้วยิงโอ้โหยังไม่ได้ ไปที่ฮาเมสเรียบร้อยครับผมได้สักทีนะผมฮาเมสโรดิเกส1-0ครับ ใช้ได้เลย มันดี เอาละฮะ มูริโยยกมา ลาดามิลฟาเกา ได้ยิงโอ้โหไม่เข้าสักที อะไรนักหนาเนี่ย เอาละตัดได้เหมือนเดิม มาที่ชันเชสกัวดาโด บาก้าไม่ได้ ให้ลูกนี้นะ เฮ้ย เอานะตัดได้อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมดเพื่อนยกมาเอาแล้วครับหลุดอีกแล้ว ตัวเดิมเลย ฟาเกา ฟาเกาเรียบร้อยโอ้โหมันยิงคมอยู่นะ ลาดามิลฟาเกาครับผม2-0เรียบร้อย ก่อนหมดเวลา โอเคมาตัดได้กัวดาโด ไปแล้วบาก้ากัวดาโด ดีดมาที่ลาดามิลฟาเกา เอา โอ้จะเปิดให้บาก้าโอ้โห อะไรวะ มาผมซาปาต้ามาฮามิด ฟากาวมาแล้วครับ ไปแล้วหลอกลูกนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับผม3-0ครับ ลาดามิลฟากาวนะโอ้โหตัวนี้มันแจ่มอยู่นะ ใช้ได้อยู่ EC มันอยู่ทีมอะไรวะ โอเค มาที่คาร์ลอสบาก้าหลอกแล้วไปครับ โอ้โหใครไว้ในไวรามอสมาดิ เจอหน่อยไหม คาร์ลอสบาก้าครับ4-0ครับผมโอ้โห นี่ไง ดีใจคนเดียว นี่มุดดินซะหน่อย คาร์ลอสบาก้าครับแปะเข้าไปง่ายๆโรนัลโด ฟาเกาอ่ะมีฟาเกาเหมือนกันว่ะ ฟาเกา XI ด้วยนะ มาดิโอ้โหดร็อกบา ซาปาต้าครับผมตัดไปมาที่เอเลียส ชานเชสให้เลยฮะคาร์ลอสบาก้าแซงว่ะ มาแล้วฮะ อ้าวให้มาแบบนี้กัวดาโด ไม่ได้ครับ โอ้โหดู skill ซะก่อน กัวดาโดยกไปปาเกามงมาปาก้าโอ้โหไม่ได้ซ้ำไม่ได้โอ้โหล้ำหน้า พีกหลบโอ้โหลามอสอย่างไวไม่ทันว่ะเอาเปิดแบบนี้ มาครับกัวดาโด บาก้าไป โอ้ปิดหมดละบนครับ คาร์ลอสบาก้า กลับมา กลับไป กลับมา ไป บาก้าครับผม โอ้โห แน่นหมดเลยโอ้โหเสียบอลไป ลาดามิลฟาเกาให้ไปบาก้ามาที่ฮาเมสครับผมน่าจะเป็นโอกาสสุดท้าย และลูกสุดท้ายครับผม5-0ครับ ฮาเมสโรดริเกสฮะ โอ้ลากเข้าไปยิงเลยครับผมลูกนี้ทำชิ่ง จากบาก้าครับผม ไอตัวบาก้านี่เล่นดีนะเอาเจ็บด้วยว่ะฟาเกาชิบหายละ โอเคครับจบเกมไปนะฮะ สำหรับเกมนี้ครับผมก็ชนะไปเลยขาดลอยมากนะผม5-0นะผมก็โอ้โหฮาเมสเล่นดีมากครับผมลาดามิลฟาเกา คาร์ลอสบาก้านะผมเก็บไปคนละ10แล้วก็ 9.9 แล้วก็ 9.4 นะผมโอ้โห เล่นดีกันมากนะฮะโอเคครับมาอยู่ในอีกหนึ่งเกมครับผมเจอกับบาร์เซโลนานะฮะ กัวดาโด มาที่ชานเชส ยกมา ได้ไหม ได้ด้วยครับผมบาก้า คาร์ลอสบาก้าเรียบร้อยโอ้โหยิงง่ายอย่างงี้วะ เปลี่ยนเดี๋ยวพี่เปลี่ยนมาใช้มึงบ้างโอ้โหไม่ใช้แล้วตามนาน ทำไมมึงยิงเข้าง่ายจังวะ ที่ทีมกูแม่งปั่นแบบนี้อย่างน้อยประตูต้องปัดวะ โอเคฟาเก้า ฟาเก้าให้ไปบาก้าแซงแซงดิ โอ้ยเฮ้ย มาที่กัวดาโด กัวดาโดโยกไปให้มาที่ลาดามิลฟาเก้าโอ้โหมันลึกไปหน่อยแต่งกลับมาแล้วก็ยิงไปดิโอ้โหไม่ได้ครับ เตะมุมฮะดูว่ามีดีหรือเปล่านะ ฮาเมส ล็อกกลับไปแล้วปั่นโค้งๆชนเสาไปดิ โอ้โห ไม่ได้ครับโอเคเอ้าฟาวว่ะ นั่นไงโอเคกัวดาโด มาที่ลาดามิลฟาเกาวน ฟาเกาโชโล่หน่อยฟาเกาฟาเกา ฟาเกาไปดิ ฟาเกาไปดิ จะปั้นอะไรนักหนาครับ เอาละเอาละฮะ โอเคครับมากัวดาโด ฟาเกา มาแล้วครับฮาเมสยกไป คาร์ลอสบาก้าโอ้โหเช็ดเสาออกไปครับโอ้โหตัวนี้มันยิงมันจริงว่ะ ไอ้คาร์ลอสบาก้าเนี่ย บาก้าครับผม กัวดาโดพีคสวยมากเอาละฮะเอาเป็นชานเชสครับผม ชานเชสล็อกกลับไป ล็อกอีกหน่อย ล็อกอีกหน่อย ฮาเมสฮาเมสโอ้โห เจอคนเขาเล่นเป็นหน่อยก็ บุกยากอยู่นะ ก็ มันนักเตะมันจำกัดเอาแล้วครับกัวดาโดให้ไปฟาเกาโอ้โห โอเค เอเลส ฮาเมส มาที่บาก้า กัวดาโด ยกไปครับผมคาร์ลอสบาก้าไปดิโอ้โหรอซ้ำเลยนี่ไง2-0ครับลาดามิลฟาเกา ยิงกันมันจ้ะ โอ้ ได้เปิดเปล่าโอเคโยนมาโล่งเลยครับอาดาตูลานโดนจิ้มไป กัวดาโดหลอดจะหมดแล้ว มา ฮาเมส เปิดช่องนี้มาที่บาก้าโอ้โหดูชนเอานะครับ ใจกว้างอย่างมหาสมุทรยิงเข้าไปเอา โอ้โหจานไรวะ โอ้โหมาฟาเกา รออีกหนึ่งที แปรเป็นโอ้โห แปรออกเฉยเลยโหจานยิงเข้าไปแล้วอ่ะ นี่ไงมาเอเลียส ฟาเกาเอาบาก้าครับผมมาที่ฟาเกาฟาเกายกเอาเราจะแก้ตัวหน่อย คาร์ลอสบาก้าก็จิ้มแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผม จุดโทษไม่เอาฮะต้องยิงแบบนี้แฟร์ๆดี <laughs> 3แล้วดิ 3-0 แล้วนะ ดูครับยกมา ลูกนี้พยายามจะงัดนะนี่ฮะงัดไม่ผ่านแต่ยังดีครับผม มันเด้งมาเข้าตัวนะนี่ครับผมมันเด้งกลับมาแล้วก็ได้ยิงด้วยโอเค3-0ไปแล้วนะ กากจะตายว่างั้นครับผมโอ้ย กากก็กากวะ ด่ากูทำไมเนี่ยมาเล่นสิวะ โอเคกัวดาโดหลอดหมดไม่เกี่ยว ยกมาคาร์ลอสบาก้าครับผม เอานะคาร์ลอสบาก้าลุยไปกากใช่ไหม กากใช่ไหม หลบทั้งทีมบอกเลย หลบทั้งทีมบอกเลยยิงไม่ได้โอ้ยสัตว์ถ้าเข้า perfect มาก ยิงไม่เข้าวะอุตส่าห์จะปั้นปัดโท โอเคครับ <laughs> ก็ชนะไปนะผมเกมที่2ก็3-0นะผม ง่ายๆเลยนะเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะผมก็โอ้โหบาก้าครับผมตัวกากๆเนี่ยนะฮะได้ Man of the Match ครับผม ก็มันเล่นดีนะ มันก็ถือว่าเล่นดีครับผมก็ สนุกดีนะผม โอเค ครับมา ก่อนจะจากกันไปครับผมมาบวกฟากาวนะผมน้องขอให้บวกฟากาวบวก6นะฮะก็มูลค่าไม่แพงนะครับผมก็แค่28ล้านนะผมแต่ก็มาบวกให้นะผมแต่ก่อนอื่น น้องมีตัวล่อให้นะผมน่าจะเป็น2ตัวนี้เดี๋ยวผมไปตีล่อก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวกลับมาฮะ มันคลิปจะยาวไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะผม โอเคมาตีฟากาวให้น้องเขาหน่อยแล้วกันนะผมโอเคไป เราจะหุบแค่2ครั้งพอ1ไปเลยครับ ระดับคนดวงดีครับผม2017ฟาบ โอเค ขอโทษน้องขอโทษด้วยแล้วกันโอเคครับขอโทษด้วยนะฮะตัวนี้มันเล่นดีอยู่แล้วนะผมบวก0ก็เล่นดีครับ นี่ไง โอเคครับก็ต้องขอ โทษน้องเขาด้วยนะผมไม่เป็นฟูลทีมบวก5แล้วนะสำหรับฟากาวก็ไปบวกคืนมาซะน้องเล่นดีมากนะผมก็ขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะผมที่ส่งเข้ามาให้รีวิวนะก็มันก็เล่นสนุกดีนะผมสำหรับงบในงบที่ไม่แพงมากนะผม 8,000 เอ้ย 8,000 อีกแล้ว800 ล้านโอ้โห850 ตอนนี้เหลือ850 ล้านนะผมก็ถือว่ามันเล่นดีนะผมเล่นสนุกดีนะผมสำหรับแฟนคลับโคลัมเบียก็ไปทำกันได้นะผม ถือว่าเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างนะนี่ครับผม ก็ นี่เลยครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมถ้าถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับผมสำหรับคำที่นะฮะนะครับผมอะไรพวกนี้ก็ต้อง มันติดปากจริงๆนะก็ต้องขออภัยกันด้วยครับผมโอเคเจอกันคลิปต่อๆไปนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ